ก่อนอื่นค่ะ congrats นะจ๊ะ
เออขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับก็เลยก็บอกว่าเกรงกีเดสเหมือนกันก่อนจะสัมวันนี้ฮะก็ วันนี้ที่รอคอยจบแล้วสำหรับผมเรียนจริง6ปีแล้วก็มีปีหนึ่งที่
จบแล้วเนาะ <chuckles> วันนี้ที่รอคอย
drop ไปถ่ายละครอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยวันนี้มันมาถึงแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณแฟนคลับด้วยขอบคุณทุกคนเลยที่คอยสนับสนุนขอบคุณพี่นักข่าวที่มาวันนี้ด้วยขอบคุณครับ
คณะที่เราจบค่ะมันภาคภูมิใจนะมันเรียนยากด้วย
ครับ ครับใช่ครับก็ใช่ครับเรียนยากมากเลยครับสำหรับ7ปีที่ผ่านมาฮะ
คณะ เออ
ครับแต่วันนี้พระมาถึงแล้วครับผมก็จบไปได้ด้วยดีลุล่วงไปได้ด้วยดีฮะ
อ่ะเราจบคณะเอก
จบคณะสัตวแพทย์นะครับผม
เป็นไงคะกับความยากลำบากที่ผ่านมาทั้งหมดเล่า moment ตรงนั้น ให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็คือขับรถมาเรียนแล้วก็ขับรถกลับเออไม่ใช่นะขับรถมาเรียนขับรถกลับแล้วแต่ว่ามันก็มีแบบเวลาเหนื่อยๆเพราะว่าผมมาเรียนตั้งแต่6
<chuckles> ไม่ใช่ เออ
โมงฮะเอ้ยตื่น6 โมงใช่ไหมเสร็จปุ๊บ5 โมงแล้วก็วิ่งไปทำงานต่อที่ตึกกว่าจะเสร็จก็3-4 ทุ่มเลยมันก็มีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่ามันท้อมันเหนื่อยอะมันก็น้ำตาคลอคอฟังเพลงในรถร้องไห้ไปอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่ามันผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ทุกอย่างอะผมว่าสุดท้ายแล้วผมทำเต็มที่แล้วแล้ววันนี้มันก็มาถึงแล้วฮะ
นี่ความเต็มที่ก็เลยทำให้เราได้เกียรตินิยมด้วยเอออวดสักหนึ่งแล้วเร็ว
เฮ้ย ก็พูดมันก็ดูอวดเด้เออแต่ว่าไม่แต่ว่าเอาขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ช่วยผมเรียนแล้วกันผลักดันให้ผมจบมาได้เกียรตินิยมก็นั่นแหละแต่
เออ เออ
จริงๆแล้วคนที่อยากขอบคุณมากๆเลยก็คือพ่อกับแม่วันนี้ก็มาด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่เลี้ยงผมมาอย่างดีแล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยอะไรที่แบบว่าอย่างเราก็แบบสู้ไปกับมันอะไรเงี้ยฮะ
สิ่งอะไรที่มันทำให้เราแบบฮึดสู้ขึ้นมาเพราะว่าแน่นอนเนาะทั้งเรียนเองทำงานเองเวลามันน้อยนิด
โอ้ย <laughs> อะไรคือสู้เหรอ
เออ
เออแบบก็เอาจริงๆไหมเคยโทรคุยกับพ่อแม่อะไรเงี้ยคือเขาก็แบบว่าตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วคือพ่อแม่ผมอะก็จะแบบอยากให้เขาผมรู้นะว่าแบบเขาคงอยากให้เราเรียนจบแหละแต่ว่าช่วงที่เราบอกว่าแบบเออเรามาทำงานนะแล้วเดี๋ยวเราอาจจะ drop อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแต่เขาไม่เขาก็บอกว่าเออไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยกลับมาเรียนอย่างเงี้ยนั่นแหละพอย้อนกลับไปแล้วรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละคือเขาเหมือนเห็นคุณค่าแล้วเห็นว่าเราอะตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วก็สุดท้ายแล้วพอนึกถึงคำพูดของเขาเราก็เลยแบบอ่ะเราอยากกลับมาเรียนครั้งสุดท้ายแล้วแบบให้แบบมันผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีอะไรเงี้ย
เห็นว่าตอนนั้นเองตอนที่เราเรียนเราก็ต้องแบบเฮ้ยต้องเลือกที่ว่าเออมีงานก็สำคัญ
อ่าฮะ
เออ
มันต้องเลือกกันเนาะชีวิตคนเรานะ
<laughs> เออ
ความจนมันน่ากลัวนะครับ <laughs> เพราะว่าความจนมันน่ากลัวก็ทำไม่หรอกมันก็เรามีอาชีพที่เราต้องรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นงานงานแสดงเองงานดาราอะไรของเราอะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราต้องรับผิดชอบก็คือการเรียนการศึกษาที่พ่อแม่เขาอุตส่าห์ปลุกปั้นตั้งใจให้มากับมือ
<laughs> เออ
มืออุมปากแล้วนะพี่สาวไม่ใช่
<laughs>
เออฮะ
เออเออพอได้วันนี้มามีแบบคุณพ่อคุณแม่มาแสดงความยินดี
ครับ
มี moment ประทับใจกันหรือยังเอ่ย
<laughs> moment ประทับใจเหรอ อย่าเอ้ยอย่าพูดดิ
พูดดิพูดได้
ไม่เอาไม่พูดไม่พูดไม่แบบก็ว่า
พูดเร็วมีอะไรอยากบอกป๊าป๊ามามั่ง
ไม่แบบว่ายังไม่มีไงแบบว่าแต่ว่า
เออ
อากาศมันบิ้วเกินอะเนาะ
เออ
อากาศมันบิ้วให้มันแบบดีใจเกินนะก็เลยแบบเออร้องไห้ไม่ออกเลย
เออ อืม
ใช่ฮะ
มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมคะที่เขาก็เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันของเรา
ก็ ก็จริงๆผมบอกแล้วเหรอว่าผมแบบขอบคุณพ่อแม่มากแล้วรักเขามากที่แบบ เอ่อ เขาเลี้ยงเรามาอย่างดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้แล้วก็ผมรู้สึกว่าตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยได้ขาดอะไรอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้รวยมากแต่สุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาในชีวิตผมผมไม่ได้เคยมีอะไรที่ลำบากใจเกินไปในการดำรงชีวิตแล้วก็ขอบคุณที่เลี้ยงดูเด็กคนนี้ให้เกิดมาแบบนี้ครับ
อือฮึมีทริคอะไรบอกน้องๆบ้างไหมคะสำหรับหลายๆคนที่แบบเออ
เรียนครับเรียน
ทั้งเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
ก็นั่นแหละครับความจนมันน่ากลัวนะฮะ
ต้องมีคำนี้ไว้อยู่ในใจใช่ไหมเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไปอยู่ในใจไม่แต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือหน้าที่ของเราที่เราไม่รู้สิถ้าเกิดเราเรียนอยู่ด้วยนะแล้วเราทำงานไปด้วยสิ่งหนึ่งที่เราต้องรับผิดชอบคือเราเป็นนักศึกษาเราเป็นนักเรียนอยู่เราก็ต้องเรียนให้มัน
อือฮึ
นั่นแหละแต่ว่ามันก็ depend on คนไงบางคนก็รู้สึกว่าแต่สุดท้ายถ้าเกิดเราอยากจะเรียนไปด้วยเราอยากทำงานไปด้วยผมว่าเราต้อง
อืม
balance ให้ดีแหละแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ก็สุดท้ายแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วกัน
อืมมีวางแผนจะเรียนต่อไหมคะ
อ่า
วางแผนไว้วางไว้ก่อน
แอบ แอบคิดเล็กๆในใจ
อ่า
ก็ไม่ได้ทิ้งอะไรไปแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะอยากทำงานในเรื่องของสัตวแพทย์ต่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะทำงานในวงการต่อไปด้วยอาจจะควบคู่กันแล้วก็จริงๆอ่ะแอบคิดเหมือนกันว่าอยากจะเรียนต่อพอเอาเวลาที่แบบว่าในเวลาที่เราสะดวกที่จะเรียนละกันตอนนี้เราอาจจะทำงานไปด้วยอะไรอย่างงี้
อืม อืมอยากต่ออะไร
อยากต่อนะจริงอยากต่อหมอคนแอบไปศึกษาไว้ว่ามันจะมีของหลักสูตรของจุฬาที่เป็น4
อ่า
ปีที่เป็นหมอคนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าฮะเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวให้ซ้อม ซ้อมตรวจ
สอบตรวจเลย
<laughs> เอาตรวจ
แต่ถ้าตรวจวันนี้มันจะไม่ใช่หมอคนนะสิ วันนี้จะได้อย่างอื่นนะสิฮะ
เออ เออเออมีรางวัลอะไรให้ตัวเองบ้างไหมคะ
ครับ รางวัลเหรอ
รางวัลเออ
เอาจริงไหมยังคิดไม่ออกแต่คิดว่าต้องมีแน่ๆแหละ
อืม เอออยากได้อะไรอยากได้อะไร
<laughs> อู้แต่เอาจริงตอนนี้แบบไม่อยากได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะรถมั้งหรือบ้านเอาไม่ใช่เยอะว่ามันเยอะไปแล้วโทษยังไม่มีครับผมอืม
อ่ะแล้วคนสนิทนะคะคนสนิท
คนสนิท
คนสนิทเขามาแสดงความยินดีกับเราหรือยังจ๊ะ
เดี๋ยววันนี้เขาติดธุระเขาไปต่างจังหวัดก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเขามาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า หรือว่าเขาเซอร์ไพรส์เธอหรือเปล่าแกล้งบอกว่าไปต่างจังหวัดหรือเปล่า ชัวร์
ได้เขาติดธุระจริงเขาติดธุระจริงเขาติดเฮ้ยทุกคนใจเย็นดิโอเคโอเคแต่เขาไปต่างจังหวัดจริงแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเขามาครับแล้วก็คุยว่าแต่เขาอะบอกว่ามีของขวัญให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อ่า
ใช่
คิดว่าจะถูกใจเราไหม
อ๋อแน่นอน
เราระบุไปแล้ว
<laughs> เอ้ยดูออกเลยเหรอ
ดูออกดูออก
ดูออกเลยเหรอ
เออ
เออใช่ใช่ใช่ก็มีอยู่แล้วครับผม
อืมนอกจากนี้แบบอยากเปิดคลินิกไหมเอออย่างหลายๆคนจบไปปุ๊บก็ไปเปิดคลินิกเล็กๆค่อยๆแบบขยายเรื่อย
อ่า ก็คิดอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะแบบอยากลองไปลองฝึกเขาเรียกว่าอะไรเป็นหมอจริงๆก่อนอยากรู้ระบบอยากรู้ว่าแบบเออเราต้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพื่อเตรียมความพร้อมแล้วก็อาจจะหุ้นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่แต่ไม่ทิ้งแน่นอนนะครับผมไม่ทิ้งแน่นอนไม่ทิ้งแน่นอน
ๆอ่า คุณหมอดุไหมคะ
อะไรนะฮะ
คุณหมอดุไหมคะ
ไม่ค่อยดุเลยอ่ะ ไม่ดุไม่ดุเคยแต่เคยแบบฝึกงานแล้วเราไม่ใช่คนดุอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่ดุเนาะ อ่า อันนี้ถามจาก
ไม่ tie-in ตัวเอง
เอาละ <laughs> เออ part เรียนก็สำเร็จละแล้ว part งานล่ะคะซีรีส์แฟนๆก็โอ้ย
ฮะ โอ้ยก็
รออยู่
ใกล้ถ่ายใกล้จะเสร็จแล้วนะ Ossan's Love ครับผมก็ตอนนี้ก็เกินครึ่งแล้วนะครับแล้วก็รับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นอะไรใหม่ๆในตัวพวกเรานะครับอาจจะคิดว่าผมตลกแล้วแต่ว่าผมตลกได้มากกว่านี้อีกนะครับ
มาเวตลกเหรอ
จริงๆขายหล่อแหละ
เออ
แต่คนชอบคิดว่าผมตลกไง
อ๋อ
เออแต่ผมไม่ตลกนะ
เออจริงๆเราขายหล่อ
หล่อ
<laughs> ร่วมงานกับพี่ชาคริตด้วยใช่ไหมคะเป็น่ไงเป็นไง
ใช คือเข้าใจแล้วทำไมเขาเป็นรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงแล้วเขาเล่นเก่งมากทุกคนแบบ
เออ
แล้วเขาเล่นได้เหมือนเดิมตลอดเวลามีความเสถียรแบบเก่งแบบเก่งแล้วบางทีอ่ะเราได้รับข้อคิดดีๆจากเขาแบบว่าเขาก็จะแบบเอ้ยลองเล่นอย่างนี้ลองเล่นอย่างนี้คือเขาช่วยแบบว่าบางทีเราไม่เข้าใจจังหวะมันจะมีจังหวะของ comedy ซึ่งบางทีเราเป็นนักแสดงใหม่ที่ยังไม่เคยเล่น comedy อ่ะบางทีเราอาจจะไม่ get แล้วพี่ชาคริตก็คือช่วยแบบ เออจนทำให้เราเข้าใจแล้วก็ขอบคุณจริงๆที่ เออได้เล่นกับพี่ชาคริตมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแล้วก็หวังว่าประสบการณ์ในครั้งนี้ได้รับพัฒนาเราไปอีกอย่างเงี้ยฮะ
จะได้ดูประมาณช่วงไหนอะคะพี่
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ อ่าต้นธันกลางธันวาต้นธันวา
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้เร็วๆนี้อ่ะเดือนธันวาแล้วกันเดือนธันวาแล้วกัน
เออก็แฟนๆต้องอดใจรอกันอีกสักนิดนึงเนาะ
อดใจรอนิดนึงฮะใช่ครับ
มีอะไรเป้าหมายอะไรที่ยังอยากจะทำอยากจะลอง
อยากจะลอง
ทดลองทำในชีวิตอีกไหมคะ
โอ้โห เป้าหมายเหรอ
ดูไกลไป
เป้าหมายเลยไกลจังเลยตอนนี้
ดูไกลไปไม่ดูแบบ
เอาว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วกันใช้
เออ
ทำทุกวันนี้ให้มันแบบโอเคที่สุดอะไรเงี้ยครับผมส่วนเรื่องอนาคตก็เดี๋ยว
รอไป
รอไว้ก่อนใช่ฮะ
ตอนนี้ก็คือลุยเรื่องงานไปเต็มที่
เรื่อง ใช่ใช่ใช่ฮะ
สุดท้ายค่ะนอกจากมีครอบครัวละ
ครับ
แฟนๆที่ขาดไม่ได้เลยมีอะไรอยากบอกพวกเขาไหมคะ
ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมว่าเอาจริงๆมันอาจจะไม่มาถึงวันนี้ก็ได้นะวันที่ผมได้เรียนจบแล้วผมได้ประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นชีวิตการงานอะไรเงี้ยต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่แบบว่าสนับสนุนแล้วก็ หวังว่าเราจะเจอกันไปเรื่อยๆนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่
ครับขอบคุณ
อินเสิร์ต
ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
insert ก่อน
insert ก่อนใช่ไหม
insert อยู่ตรงกลางนิ่งๆ